ครับสวัสดีครับจาก Boytoyrc สื่อดอทคอมนะครับวันนี้เราจะมา test อ่า Mavic Pro Platinum นะครับลำนี้ก็อ่านัดรับกับพี่ลุงที่สระบุรีนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับจะมีตำหนิอย่างที่ส่งให้ดูเพจล่างตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับ มัน เวลาจะ landing บางทีถ้าบางคนไม่จำเป็นต้องใช้มือก็ได้แหละครับ แต่ว่าน้องบอยแนะนำให้หาพวกลานจอดหรืออะไรก็ได้ครับ ที่เล่นกับหินที่เป็นพื้นหินอะไรเงี้ยครับเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับก็ให้พี่ลุงส่งให้ดูนะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวก็รอ home point ก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มี จี พี เอส
Landing.
นะครับอ่า take off นะครับ โอเค home point มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ปรับขอปรับอ่าปรับเป็นที่เหมือนเดิมนะครับ ปรับเป็นที่ สามสิบพันแปดสิบนะครับ อ่าสามสิบเฟรมเหมือนเดิมนะครับ โอเค เนี่ยครับ ก็ตรงนี้ test อย่างนี้ให้ดูกันเลย มันจะเป็นเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันสามารถถ่ายภาพแนวตั้งได้นะครับ อ่า ซ้ายก็เป็น zoom in นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะดูรถเนี่ยโฟกัสนะครับ อ่า ซ้ายก็เป็น zoom in นะครับ ขวาเป็น zoom out นะครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนปุ่มตรงนี้ก็เดี๋ยวเชงกับพี่ลุงอีกทีหนึ่งครับ เป็นปรับแสงเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับระวังนะผมตั้งค่าศูนย์ให้ก่อนนะครับ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่ะ โอเค เริ่มเก็บไฟล์แล้วนะครับ แรงๆนะครับ Mavic Pro Plat นะครับ มันก็เป็นโดรนที่สู้ลมสบายๆนะครับ ตัวนี้มันเสถียรอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวลองซูมเหมือนเดิมนะครับ มันถือว่าก็เป็นเจ้าคุณปู่ที่มันเขา เก่าแต่ก็ยังเก่านะครับ โอเค stop record อ่านั่นว่าทางอ่าเป็นภาพนิ่งนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเริ่ม record อีกหนึ่งสักมุมนะครับ อ่า เริ่ม โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่าปั๊บ อ่าเดี๋ยวมาลองภาพแนวตั้งมุมนี้กันหน่อยนะครับเอาเป็นมุมนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาให้มุมมุมเดียวกันเลย อันนี้ภาพแนวตั้ง อ่านะครับ ภาพแนวตั้ง อ่าเสร็จมาอีกทีเป็นมุมนี้ อ่าโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่รุ่งเห็นหนึ่งทีน้องบอย return to home นะครับ
Go home.
นะครับ มันสู้ลมสบายๆนะครับอันนี้ครับ อะไรก็ครับเลยนะครับ ผมน้องบอยจะบินซิ่งประจำนะครับ
Landing.
อ่าเหมือนเดิมนะครับมีอะไรก็เลยครับ cancel หรืออะไรก็ได้เลยครับ ให้ปุ่มให้มืออยู่ตรงนี้แหละครับ ไอ้ปุ่มสีแดงนะครับนะครับสู้ลมได้แบบนะครับก็สู้ลมดูนะเพราะลมมันแรงนะครับลมมันพัดมาแรงนะครับ อ่าครับแล้วก็พอสปุ๊บ อ่าแค่นี้นะครับ ก็เป็นการยกเลิกอ่าพวกเวลาเราเจอรถหรือบางทีมีเด็กอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็ยกเลิกได้ครับ โอเคนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมอ่าครับผมครับ สวัสดีครับ